สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านครับต้อนรับพี่น้องสู่บทเรียนสั้น สิบห้า นาทีครับวันนี้นำพี่น้องถึงหัวข้อที่บอกว่าจงแบ่งปันนะครับผมตั้งหัวข้อว่าจงแบ่งปัน พระวจนะของพระเจ้านะครับดูเหมือนว่าพระคำของพระองค์พยายามที่จะเน้นให้พวกเราที่เป็นคริสเตียนเป็นคนที่มีใจกว้าง นั่นเป็นเหตุที่อัครสาวกเปาโลนะครับท่านกล่าวไว้ในพระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบ ในข้อที่ สามสิบห้า ข้อที่เรารู้จักดีนะครับที่อัครสาวกเปาโลท่านบอกว่าองค์พระองค์พระผู้เป็นเจ้าได้กล่าวไว้ว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ ดังนั้นชีวิตของคริสเตียนนะครับบรรดาอัครสาวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นเปาโลก็ดียอห์นก็ดีนะครับหรือแม้แต่เปโตร ก็ได้หนุนน้ำใจพี่น้องนะครับในศตวรรษแรกนั้นว่าคนที่เป็นคริสเตียนบุคลิกหนึ่งของพวกเราก็คือการที่เราเป็นคนที่มีใจกว้างขวางต่อพี่น้อง อันที่จริงแล้วนะครับยอห์นเองได้ประนาม คนที่มีทรัพย์สมบัติในโลกแต่มีใจแคบกับพี่น้อง ในพระธรรมหนึ่งยอห์นนะครับบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดจนถึงข้อที่สิบแปด ยอห์นบอกว่าคนใดที่มีทรัพย์สมบัติในโลกนี้และเห็นพี่น้องขัดสนและกระทำใจแข็งกระด้างไม่สงเคราะห์เขาความรักของพระเจ้าจะอยู่ในคนนั้นอย่างไรได้ ดูก่อนลูกเล็กๆทั้งหลายอย่าให้เรารักเพียงแต่ถ้อยคำและลิ้นเท่านั้นแต่ให้เรารักด้วยการประพฤติและด้วยความจริง ยอห์นประนามคนที่มีใจคับแคบต่อพี่น้องนะครับว่าความรักจะไม่สำเร็จในคนแบบนั้น ดูเหมือนว่าศาสนาที่เรานับถือนะครับความเชื่อของพวกเราที่เป็นคริสเตียนจะอิงอยู่กับการที่เรามีใจกว้างขวางต่อกันและกัน พื้นฐานของความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอัครสาวกเปาโลท่านได้กล่าวไว้นะครับในพระธรรมโคโลสีหรือโกโลไซบทที่สามนะครับในข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สาม ท่านเปาโลได้กล่าวว่าเมื่อเราทั้งหลายถูกทำให้เป็นขึ้นมากับพระคริสต์แล้วก็ให้เราแสวงหาสิ่งเหล่านั้นที่อยู่เบื้องบนที่พระคริสต์สถิตอยู่คือเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า จงฝังความคิดของท่านทั้งหลายไว้กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นที่อยู่ในแผ่นดินโลกนี้เพราะว่าท่านทั้งหลายตายแล้ว และชีวิตของท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า คนที่เป็นคริสเตียนเข้าใจครับว่าชีวิตของเราอยู่ในโลกนี้แป๊บเดียว ความหวังของเราอยู่บนสวรรค์ ดังนั้นสิ่งของที่พระเจ้าประทานให้กับเราในโลกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีที่พระเจ้าได้อวยพระพรในชีวิตของเราให้เรามีความสะดวกสบายบางคนมีสิ่งของมากกว่าหนึ่งชิ้นนะครับรถมากกว่าหนึ่งคันนะครับมอเตอร์ไซค์มากกว่าหนึ่งคันทีวีมากกว่าหนึ่งเครื่อง บ้านบางคนมีบ้านหลายหลังนะครับเป็นพระพรที่พระเจ้าให้กับเราฝ่ายเนื้อหนัง แต่สิ่งเหล่านี้นะครับสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนแล้วเราต้องเข้าใจว่าองค์พระเยซูคริสต์ไม่ได้สอนให้เราสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลกนะครับ มัทธิวบทที่หกข้อที่สิบเก้าถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด พระเจ้าน้ำพระทัยของพระองค์ไม่อยากจะให้ความคิดความฝันของเราความหวังของเราอิงอยู่กับสิ่งของในโลกนี้ เป็นเหตุที่องค์พระเยซูได้บอกว่านะครับ หนอนและสนิมจะกัดกิน บรรดาสิ่งต่างๆที่เรามีในโลกนี้อะไรก็ตามที่มันเห็นได้เหมือนกับที่ท่านเปาโลบอกเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน ดังนั้นบทเรียนในวันนี้ก็คือว่าเมื่อเรามีสิ่งของในโลกนี้นะครับ เราควรจะทำอะไรบ้าง เราควรจะทำอะไรกับสิ่งของในโลกนี้แน่นอนครับว่าเราควรจะมีจิตใจกว้างขวางที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่น ศาสนาแท้คือศาสนาที่ประกอบไปด้วยตัวของเราพระเจ้าและคนอื่นนะครับ เหมือนกับที่ยากอบได้เขียนไว้ในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ข้อที่ยี่สิบหกและข้อที่ยี่สิบเจ็ด ทำอย่างบริสุทธิ์และเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้านะครับคือการเยี่ยมเยียนลูกกำพร้าและหญิงม่ายนะครับและรักษาตัวเองให้พ้นจากราคีของโลกนี้ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีใจกว้างขวางต่อคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องของเราพระธรรมกาลาเตียบทที่หกบอกชัดนะครับในข้อที่เก้าจนถึงข้อที่สิบอย่าให้เราเลื่อยล้าในการกระทำดีเพราะเมื่อเราพร้อมที่จะกระทำดีนั้นเราจะเก็บเกี่ยวผลในเวลาอันควร ข้อสิบนั้นบอกว่าตามที่เรามีโอกาสนะครับให้เราทำดีต่อคนทั้งปวงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของความเชื่อ คริสเตียนควรจะมีลักษณะของคนที่ใจกว้างขวางนะครับพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่น บทเรียนวันนี้จะมาจากพระธรรมโรมบทที่สิบสองนะครับในข้อที่สิบสามเป็นวลีสั้นๆที่อัครสาวกเปาโลได้เขียนไว้ ในพระธรรมโรมนี้นะครับเขียนไปถึงพี่น้องต่างชาติที่อยู่ที่เมืองโรม ท่านบอกว่าจงเข้าส่วนช่วยสิทธิชนในการขัดสนของเขา จงเข้าส่วนช่วยสิทธิชนในการขัดสน กำลังพูดถึงการที่เรามีโอกาสมีส่วนในชีวิตของพี่น้องที่ยากลำบาก แน่นอนครับว่าในชีวิตของเราจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เรามี และมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราไม่มี นี่เป็นชีวิตของมนุษย์ พระวจนะได้กล่าวไว้นะครับในพระธรรมสองโครินธ์บทที่แปดถึงบทที่เก้านะครับถ้าพี่น้องมีโอกาสได้ อ่านพระวจนะนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องอ่านในสองบทนั้นที่จะพูดถึงความมีใจกว้างขวางของพี่น้องมาซิโดเนีย มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่เรายากจนและจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราเรามีเพิ่มขึ้น เปาโลจะเร้าใจพี่น้องนะครับในพระธรรมสองโครินธ์บทที่แปดและเก้านั้นว่าเมื่อคุณมีมากคุณควรจะมีใจที่กว้างขวางให้กับพี่น้องที่ยากจนเป็นการให้กันไปให้กันมา ผมแบ่งบทเรียนวันนี้เป็นสองประการนะครับประการที่หนึ่งพื้นฐานของความใจกว้าง น้ำพระทัยของพระเจ้าจากในพันธสัญญาเดิม พันธสัญญาเดิมนะครับพูดถึงกฎที่พระเจ้าให้ไว้กับประเทศยิสราเอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ เราจะเห็นหลายหลายข้อด้วยกันนะครับที่พระเจ้าสั่งชาวยิวเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราต้องมีใจกว้างขวางต่อเพื่อนพี่น้องด้วยกันเอง ชาวยิวจะต้องมีใจกว้างขวางต่อพี่น้องด้วยกันเองจะยกตัวอย่างนะครับเช่นหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบห้านะครับข้อเจ็ดจนถึงข้อที่สิบเอ็ดแต่ผมจะอ่านบางข้อนะครับ บอกว่าถ้าแม้ในท่ามกลางเจ้าทั้งหลายมีคนจนคนหนึ่งเป็นพี่น้องของเจ้าในแผ่นดินซึ่งพระยะโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าจะประทานให้เจ้าทั้งหลายเจ้าทั้งหลายอย่ามีใจแข็งกำมือของเจ้าไว้แก่พี่น้องของเจ้าที่ยากจนนั้น แต่เจ้าทั้งหลายจงแบมือของตนออกให้แก่เขาและจงให้เขายืมพอสมกับที่เขาขัดสนนั้น ถ้าเราจะอ่านไปจนถึงข้อที่สิบเอ็ดนะครับเราจะเห็นว่าพระเจ้ากำชับชาวยิวว่าเมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งในท่ามกลางพี่น้องที่เป็นชาวยิวด้วยกันเองขัดสนอย่ามีใจแข็งกับเขา ให้แบมือการแบมือหมายความว่าการช่วยเหลือ ให้เขาพอที่เขาจะตั้งตัวได้นะครับบทที่ยี่สิบสี่เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบสี่นะครับข้อที่สิบเก้าจนถึงข้อที่ยี่สิบสอง จะพูดถึงเมื่อเกี่ยวข้าวในนา เกี่ยวข้าวในนาพระเจ้าบอกว่าจะต้องมีระยะนะครับ ว่างเว้นไว้ให้กับคนจนที่จะมาเก็บทีหลัง เดี๋ยวผมจะอ่านพี่ให้พี่น้องฟังนะครับเมื่อเจ้าทั้งหลายเกี่ยวข้าวที่นาของเจ้าและได้ละลืมฟ่อนข้าวฟ่อนหนึ่งอย่ากลับไปเอามาเลยให้เป็นของสำหรับคนต่างชาติลูกกำพร้าและหญิงม่ายพระยะโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าจึงจะได้ทรงอวยพรแก่เจ้าทั้งหลายในการงานทั้งปวงที่เจ้าได้ทำ เมื่อเจ้าทั้งหลายเก็บผลมะกอกเทศของเจ้าอย่ากลับไปเขย่าต้นเก็บผลครั้งที่สองแต่เอาไว้สำหรับคนต่างชาติลูกกำพร้าและหญิงม่าย เมื่อเจ้าทั้งหลายเก็บผลองุ่นที่สวนของเจ้าอย่ากลับไปเล็มอีกแต่ให้กับคนต่างชาติลูกกำพร้าและหญิงม่ายเห็นไหมครับ แม้แต่การเกี่ยวข้าวเมื่อลืมฟ่อนข้าวนะครับที่จริงแล้วในหนังสือเล่มอื่นจะพูดถึงด้วยว่าเมื่อเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยให้ว่างเว้นระยะขนาดไหนขนาดไหนเพื่อให้คนยากจนมาเก็บนะครับถ้าพี่น้องจำได้ในพระธรรมรูธ ผู้หญิงคนนั้นก็ตามเก็บนะครับรูธก็ตามเก็บ เมล็ดข้าวที่ตก ในขณะที่โบอาซบอกกับคนรับใช้ว่าให้โปรยข้าวลงไปบ้างเพราะเป็นการช่วยเหลือลูกกำพร้าและหญิงม่าย บางข้อนะครับในพระธรรมพระบัญญัตินี้นะครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบสามข้อที่สิบเก้าบอกว่าถ้าพี่น้องของเจ้ามายืมของเจ้าอย่าได้คิดดอกเบี้ย จะยืมเงินทองหรือเครื่องกายอาหารสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็อย่าได้คิดเอาดอกเบี้ยจากเขา ดังนั้นชาวยิวเนี่ยเขามีกฎที่จะไม่คิดดอกเบี้ยต่อชาวยิวด้วยกันเอง แต่นะครับชาวยิวสามารถที่จะคิดดอกเบี้ยจากคนต่างชาติได้ พระบัญญัติเดิมได้บอกแบบนั้น น้ำพระทัยของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมกำลังพูดถึงประเทศยิสราเอลเรารู้นะครับว่าพระเจ้าได้ตั้งพันธสัญญาเดิมนั้นกับประเทศยิสราเอล เพื่อพวกเขาจะปฏิบัติต่อกันและกันได้อย่างถูกต้องมีใจกว้างขวางต่อกันและกันนะครับเหตุฉะนั้นสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเรากับคนอื่นจึงเป็นมาตรฐานของศาสนาที่พระเจ้าต้องการศาสนาแท้ ประการที่สอง พระคัมภีร์ใหม่กล่าวอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งปัน พวกเราที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่นะครับพระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนนะพระทัยของพระองค์ถ้าเราจะพูดง่ายๆ ถ้าพระเจ้าจะสร้างกฎใหม่ต่อประเทศ หนึ่งประเทศใดใหม่นะครับ ถ้าพระเจ้าจะเอากฎใหม่ให้กับประเทศใหม่พระเจ้าก็จะเอากฎอันเดียวกันนี้เอง นี่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ในพระคัมภีร์เดิม ดังนั้นในพันธสัญญาใหม่เรารู้ว่าคริสตจักรนะครับหรือพวกเราที่เป็นคริสเตียนเป็นพลไพร่ของพระเจ้าเนี่ย ก็จะถือกฎอันเดียวกัน น้ำพระทัยของพระเจ้าก็ปรากฏออกอันเดียวกันกฎอะไรครับกฎของการมีใจกว้างขวางต่อคนอื่น ตัวอย่างนะครับเราเห็นในพระธรรมกิจการบทที่สอง ชัดเจนเมื่อคริสตจักรได้เริ่มต้นนะครับในข้อที่ สี่สิบสาม จนถึงข้อที่ สี่สิบห้า ข้อนั้นกล่าวไว้ว่าเขามีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคนและจำพวกอัครสาวกได้กระทำการอัศจรรย์และนิมิตหลายประการบรรดาผู้ที่เชื่อถือนั้นได้อยู่พร้อมแห่งเดียวกันและทรัพย์สินของเขาเหล่านั้นได้เอามารวมกันเป็นของกลาง และถ้าเราจะอ่านต่อไปนะครับพวกเขาแจกจ่ายให้กับคนที่ยากจน พระธรรมกิจการบทที่สี่ด้วยนะครับตั้งแต่ข้อที่สามสิบสองจนถึงข้อที่สามสิบห้า เราจะเห็นว่า พี่น้องในศตวรรษแรกนั้นทำเหมือนกันผมจะอ่านข้อสามสิบสี่และสามสิบห้าด้วยว่าในจำพวกสานุศิษย์ไม่มีผู้ใดขัดสนเพราะว่าผู้หนึ่งผู้ใดมีไร่นาบ้านเรือนก็ได้ขายเสียและได้นำเงินสิ่งของที่ขายไปนั้นมาวางไว้ที่เท้าของอัครสาวกอัครสาวกจึงแจกจ่ายให้ทุกคนตามความต้องการ อัครสาวกหรืออัครทูตนะครับก็เอาเงินเหล่านั้นแจกจ่ายให้กับคนที่ยากจนตามความต้องการที่จริงแล้วแปลผิดนะครับในภาษาเดิมตามความจำเป็นนะครับถ้าพี่น้องจะอ่านความหมายก็คือคนที่จำเป็นอัครสาวกก็ให้ ดังนั้นในพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่พูดถึงลักษณะของชีวิตคริสเตียน พระเจ้าไม่ต้องการที่จะให้เราเป็นคนเห็นแก่ตัว ถ้าพี่น้องจำได้นะครับในพระธรรมลูกาบทที่สิบสอง ตั้งแต่ข้อที่สิบหกจนถึงข้อที่ยี่สิบ พระเยซูคริสต์ได้เปรียบเทียบอุปมาหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐีที่เขา เกิดผลมากมายและเขาคิดจะรื้อยุ้งฉางเพราะยุ้งฉางที่เขามีนั้นมันเล็กเกินไป เขาจะรื้อยุ้งฉางของเขาให้ให้ให้แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็เก็บทรัพย์สมบัติของเขาไว้ในนั้นแล้วก็บอกกับตัวเองว่าโอ้จิตใจเอ๋ย เจ้ามีพอหลายปีจงอยู่สบายเถิดนะครับและพระเยซูได้บอกไว้นะครับในข้อที่ยี่สิบพระองค์บอกว่าโอ้คนโง่ เจ้าไม่รู้หรือว่าในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะเอาไปจากเจ้า ดังนั้นสิ่งของที่เรามีที่พระเจ้าประทานให้กับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์อวยพระพรพวกเรานะครับทุกวันนี้เราดีกว่าพี่น้องในศตวรรษแรก แต่น้ำพระทัยของพระเจ้ากับสิ่งของที่เรามี คืออะไร ถ้าเรามีสิ่งของแล้วเรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัว เรากลายเป็นคนที่ไม่คิดถึงคนอื่นไม่ได้คิดถึงพี่น้องที่ยากลำบากเหมือนกับข้อที่ผมอ่านเมื่อกี้นะครับในหนังสือหนึ่งยอห์นบทที่สาม ในข้อที่สิบเจ็ดตอนที่ผมเริ่มต้นที่ยอห์นนะครับได้บอกว่าคนใดที่มีทรัพย์ในโลกนี้และเห็นพี่น้องขัดสนแต่กระทำใจของตัวให้แข็งกระด้าง ไม่ช่วยพี่น้อง ความรักของพระเจ้าจะไม่อยู่ในคนนั้นนะครับ พระเจ้าต้องการที่จะให้เรารักพระองค์และรักพี่น้องมากกว่ารักสิ่งของในโลกนี้ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจเมื่อเรามีความรักเราควรจะช่วยเหลือพี่น้องที่ขัดสนแต่พี่น้องครับฟังผมให้ดี อย่าสร้างนิสัยให้กับคนที่มักชอบยืม บางครั้งการให้ของเรากลายเป็นการที่เราสร้างนิสัยไม่ดีให้กับคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับจากความปรารถนาดีของเรา เป็นเหตุที่เราจะเห็นว่าการให้เนี่ย มันสามารถที่จะสร้างนิสัยที่ไม่ดีที่เปาโลได้เขียนในโรมบทที่สิบสามข้อที่แปด บอกว่าอย่าเป็นหนี้ผู้หนึ่งผู้ใดเลยเว้นแต่ความรักซึ่งกันและกัน การให้ ไม่ใช่การที่เราให้ในลักษณะของการที่คนอื่นต้องเป็นหนี้เรา ไม่ได้มีความหมายแบบนั้น หลายครั้งนะครับผมเห็นพี่น้องให้ของกับคนอื่น แน่นอนครับว่าเราให้ด้วยใจปรารถนาดีพระเจ้าจะได้รับเกียรติแต่บางคนให้เพราะมีสิ่งของหรือความปรารถนาตอบแทนอยู่เบื้องหลัง มีจุดประสงค์ของการหยิบยื่นให้กับคนอื่นอาจจะเป็นเพื่อที่จะทำให้เกิดการมีบุญคุณต่อคนอื่นก็ดีหรือเกิดจากการที่เขาพยายามที่จะสร้างอิทธิพลในตัวของคนอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูก อันที่จริงแล้วพระเจ้าต้องการที่จะให้เราให้พี่น้องที่ขัดสน ผมท้าทายพี่น้องนะครับก่อนจะจบ ลองให้คนอื่นโดยที่ผู้รับไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ที่ให้ เหมือนกับที่พระเยซูพูดถึงปิดประตูและอธิษฐาน ถวายโดยที่ไม่ให้มือ มือซ้ายรู้ว่ามือขวาทำ ลองดูครับ ให้คนอื่นโดยที่คนอื่นไม่รู้ว่าใครเป็นคนให้นั่นแหละจะเป็นจุดที่เราได้รับพระพรจากพระเจ้าจริงๆบทเรียนสั้นวันนี้นะครับหวังว่าพี่น้องจะได้พิจารณาชีวิตของเราอะไรที่เรามีเป็นเพราะพระเจ้าให้เรา มีมากเกินไม่ดี มีพอดีและหยิบยื่นให้คนอื่นนะครับถ้าพี่น้องเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากพี่น้องแชร์ด้วยครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ